อ๋อ ที่เขาบอกว่า เป็นโซนตลาดนัดจตุจักรสอง ก็น่าจะเป็นโซนด้านหลังนี้แหละนะครับ เพราะว่ามันเหมือนนะ ดูดิ มันเป็นล็อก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 อ๋อ เราเพิ่งรู้นะว่ามันมีด้านในตรงนี้ด้วยนะ มันมีมันมีโซนด้านในอยู่ข้างหลังเราไม่เคยพาทุกคนมาดู นี่ โซนต้นไม้ โซนอะไรแบบนี้มันเหมือนจตุจักรเลยอะดูดิ ที่เขาบอกว่าตลาดจตุจักรคือตรงนี้นะทุกคน โอ้ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ เราเพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ยว่ามันมีอยู่ด้านหลังด้วย อืมโซนตลาดต้นไม้ก็มีเยอะแยะเลยนะครับ แต่โซนเนี้ยคนค่อนข้างเยอะนะ คล้ายๆจตุจักรโอ้โหอืมใครเคยมาเดินตลาดนี้ลองบอกกันบ้างสิครับว่า เป็นยังไง เปลี่ยนไหม ร้านหมายิ้ม